สวัสดีค่ะ เจอกับ Mayrinna อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมา มา reaction เพลงของ บี ที เอส ที่ว่า Dynamite Dynamite อ่านชื่อข้างล่าง มาแปลกๆหน่อยนะ การยืนรอดูมันเป็นยังไง เสียงค่อย เริ่มเลยนะคะ นี่บอกบอกตรงนี้เลยว่า เราดูมาก่อนแล้ว นี่รอบที่สี่นะคะตื่นมาก็ดูเลย เพราะว่าเขาปล่อยเพลงตอน สิบเอ็ดโมงที่ประเทศไทย แต่ว่าที่นี่ เจ็ดโมงเช้า ตื่นมาก็ได้ดู
Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light.
ยุคเก้าศูนย์หรือว่าแปดศูนย์เอ้ยแปดศูนย์หรือเก้าศูนย์ใช่ไหมยุคสมัยนั้นเลย ชอบนะ ฟังแล้วไม่เบื่อ เพลงสจอกูด้วยเลยสองศูนย์ด้วย มีโปรชั่นด้วยก็เลย โปรเพลงเพลง เจโฮปหล่อมากเราเป็นเมนเจโฮป อืมชอบ
So watch me bring the fire, set the night light. Shining through the city with a little funky soul. So I'ma light it
โอ้แต่ขา วีก็เท่ พูดเลยว่า เอ็ม วี นี้เจโฮปหล่อมากหล่อตอนที่ภาพออกมามีคนเป็นมันว่า เป็นสามี โอ้ไม่ก็เมนเยอะมาก ที่จริงเราเป็นเมนของเจโฮปอยู่แล้ว โอ้ชูก้าขาวมาก เออ เท่มากเลยชุดนี้ คุณเต้นไม่เป็น แต่งตัวรุ่นรุ่นเอ เก้าศูนย์ ยกเก้าศูนย์เหมาะมาก ที่จริงแต่งตัวแบบแต่งมาก ทำให้นึกถึงเก้าศูนย์ได้เลย ภาพ เอ็ม วี ทั้งหมด มันทำให้ดูออกว่าเป็นยุคเก้าศูนย์มากมากมาก ดูเลย เจโฮปหล่อมาก จิมิก็โอเค
So watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul.
โอ้ยมีมารีนาด้วย
Light it up like dynamite. This is
อืมสวย
Set the night alight. Shining through the city with a little fucking soul. Light it up like dynamite.
เจโฮปหล่อจริง มียอมรับเลย แต่ครั้งนี้มันขึ้นที่สูง ว้าว ดีมากชอบ ด้านหน้าใหม่ด้านหน้าใหม่ แต่ข้างหลังเป็น เอส โอ แต่ บี ที เอส ไม่ใช่อยู่นี่นะกับด้านนี้ อันนี้อัดโทด้วย ถ้ามีคำผิดพลาดอะไรก็ขอโทษตอนนี้เลยนะคะตรงนี้ขอโทษที่ผิดพลาดพูดอะไรนะคะจับเบานิดนึงนะ ก็จับมันแปะตรงที่เย็นเพลงแบบนี้ ผู้ฝากติดตามช่วยปักมือยูทูบเยอะๆช่วย ให้ บี ที เอส ร้อยล้านล้านล้าน subscribe เลยล้าน sub เลย ไปแล้วนะ